ดงเป็น
โอ้จะร้องเพลงหยัง
ดก เป็น
มาแม่แบ่งให้มาค่ะ แม่จ๋าแบ่งให้
ดี เงา เงา
ทุจ้า
กิน
ทุจ้าก่อนค่ะ จ้าสวยๆยิ้มหวาน ยิ้มหวานด้วยค่ะ
ปิด
กินข้าวค่ะ
ปิด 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 จ้า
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 ปิด ปิด
ป้าป้านานากินข้าวน้ำนี่
พี่เน่กินก๋วยเตี๋ยว ร้านประจำพ่อไปส่งของมา
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวเอิญเอิญดูเอิญเอิญป้าป้ากินก๋วยเตี๋ยว
พ่อไปส่งของมาพ่อเลยซื้อ
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฮ้อน
ก๋วยเตี๋ยวมาฝาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กิน
เดี๋ยวเหี่ยว
กิน
เอา
ก๋วยเตี๋ยวพ่อเหี่ยวแตก
อืม
โอ้ย
no
ถอยไหมลูกถอยไหม
อืม no
เอาน้ำอีกบ่เฮ้ย
บ่จ้ะพอแล้ว
อื ม
เดี๋ยวน้ำไปผสมเขา
no
ลูกครับ
เออเอาไปผสมข้าวให้มันเนี่ย
no
ยี่ตูนมัน
no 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 no
บ่มีน้ำซุปมันบ่ค่อย
หนูหนูหนู
ฮะ
ตกตก
ฮะ
เอาไปให้ลูก
ฮะ
ได้
หนูกินค่ะ เปลี่ยนสูตรออกแล้วพี่น้องสูตรนั่น
จัง
มีแต่ไห้กับไห้โพด
จ้า
สวัสดี
ชุดงามไปใส่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฮะ
สุดงามเปลี่ยนออกแล้วจ้าเหี่ยวใส่
เหี่ยวใส่บ่ นี่นี่
โอ๊ยโอ๊ยกินไก่น้อย
เฮ้ย
มันขาบไปแล้วบ่
มากินไข่แล้ว กาหลายหลายเด้อพี่น้องน้ำทงหน้าเฮา มากินไข่มาขาบไข่ มา แซ่บๆต้องกันครับผม เครื่องปรุง โอ้ยฉันเอาถุงไปหมด ไม่เอาซ่อนไปคอยแล้วบ่
เอามาเบิดแล้ว
เอาและบ่
เอายัง
ซ่อน
เอาแล้ว เดี๋ยว แม่บ่ได้ใส่เบิด กดกล้องอยู่บ่หั่น
กด
เบิ่งดีๆเด้อ บ่ได้คลิปเด้ มาจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำเน่ๆ
เครื่องปรุงเพิ่นก็ให้หลาย
อืม ผักก็ให้หลาย
อืม
ผักร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อเนี่ยพี่น้อง
เพิ่นบ่แพงเพิ่นบ่ขี้ถี่ในร้าน
ซั่วซื้อ อั่น จักสิบถุงสิบ่ อั่น หากระสอบไปใส่ผักพู้น <laughs> อุ๊ย ใส่แม่นำแหน่
ถั่วดิน
เออ
ขัวแพรว่าขัวใส่ถั่วดินต่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันจังมัน
ใส่อีกแหน่แม่
เอาใส่เอา
<laughs> ป๊าด มาใส่หลายใส่น้ำตาลเบาหวานเดะ น้ำส้มข้อยเดะ
อืมเอาอีกปะ
บ่ น้ำส้มสีแดงแดงซี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะพ่อ
ก็ตำพริกแดง
บ่
ตำพริกแดง
พริกแดงแบบใด พริกจินดาเรานี่บ่
อืมพริกจินดาพริกแดงก็ใส่น้ำส้มพริกพริกกินกับอืมบื้อผักบ่มาแซ่บๆน้ำกันเบื่อบ้างอลังการเลยอืมบักท่านซื้อมาจะใส่
ย่าให้
เต
กินกินเอาตะเกียบบ่
อา
อืม
โอ้ย
เหี่ยลงเบิด
จะบ่ตะเกียบนะ
บ่
มาพี่น้องตะเกียบต้องคีบทางนี้เด้อทางนี้บ่แม่นทางมันเด้อหลายคนเข้าใจผิดว่าทางนี้ทางมันบ่แม่นสัวสิเฮ็ดของแล้วสัวสิได้ส่งพี่น้องบ่ายสองบ่ายสามล่ะเอาดำกลับมานอนอยู่ใต้เนาะลูกใส่ถุงมันบ่แซ่บคือจั่งบ่แม่นเส้นมันเส้นมันจับเป็นก้อนแหมแต่ว่ามันแซ่บว่ามันบ่คือจั่งเฮ็ดใหม่ใหม่แล้วใส่ถ้วยกินแหมแต่ว่าตาหน่อยบ่อยากพาลูกพาเมียไปกินร้านข้างนอกเพราะว่าช่วงนี้เนาะ
เฮ็ดกินเองก็ได้
อืมถ้ามีเวลาแต่มื้อนี้บ่มีเวลาเลย อื้อหือ
เข้มข้นแซ่บ
ฮะ
บักพริกบ่แม่นว่าบ่กินเด้อมึง
โดน
เนี่ย
แซ่บบ่
โดน
แซ่บบ่
โดน
ยืนเฮ็ดหยัง
อืม
กิน กินข้าวนั่งลงกิน อืมอืม
สุดยอด
พ่อ
จ๋า
งำ
แม่มัวแต่มัด
งำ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 
นี่นี่กัดแหนมพูดน่ะกัดหมดเลย
งำ
<laughs> ยองนึงกัดดีเฮ็ดเพื่อหลายแพ้ว่าเฮ็ดจังซี่มันเหลือแพ้ว่าก็แถมไปให้พี่ให้น้องเลย
แถมสู่เจ้าพี่น้อง
อืม
ถ้ามันเหลือ มื้อนี้เหลือแถมสู่เจ้า ได้แถมสู่เจ้า
อันเดียวก็แจกพี่แจกน้อง
อืมให้ปันวันเอาเขาไปกินแหน่อย่าไปขี้ถี่พี่น้อง เหลือเราก็แจกพี่แจกน้องกิน เราเอาไว้เราก็กินบ่ทันดอก สองคนกับตาหน่อยนี่แฮ่ง
ตอนเฮ็ดใหม่ๆตอนหน่อยมากินเลย
อืม
นอก <coughs> นอกจากหิวข้าวอีหลี
มันแม่นแพงไว้จนว่ามันเน่าเนาะเพเป็นคนมักให้คนเนาะพี่น้อง ให้ไปโลดมีความสุขทางใจ
กด
ขอ
ตะ
น้ำ
ตะ
น้ำซอสนี่
ไก่ชูเง
น้ำก๋วยเตี๋ยวเฮียเมื่อกี้
ของแม่ก็เหี่ย
เสร็จบ่
ตก
เฮ็ด
ลูกนางเสียบเด้อเส้นเล็กบ่แซ่บเลยบ่คือเส้นบะหมี่
อืมแม่สั่งกินเพราะว่าลูกที่ได้กินนำ
ข้อยบ่เคยกินเส้นเล็กเลยข้อยกินแต่บะหมี่ ใช้มือกินเลย อย่าเล่น
ดา ดา ตัก
ดาตักละ
ตัก
อืม อันนี้แหละตัก นี่แหละถูกแล้ว
อืม
เฮ้ย
โย
เฮง แม่
แม่ก็กิน กิน ตักกินเร็ว อย่าเล่น
อ้ำ
อืม
น้ำกิน อืม
ดื้อครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
ดา ดา
ท่อง A B ท่อง
แมน
A B C ดู A
บี ที บี
C
แมน ตัก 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 ตัก
ตัก อืม ตัก
หาน หาน
ตักฐาน
ตาม เฮา ตักตัก ตัก
อืม
อย่าเฮ็ด
ฉลาดล้ำลึก โอ้ย
กัน
แตง
พ่อ
ตรง
ฮะ
อืม เขาพาอ่าน ที่สัตว์มันแปลว่าหยังนะ
อืม
เขาอ่านฮอด crocodile นะ
อืม
จระเข้
กบ
โอ้ จระเข้
อ๋อ เขาเขาได้
เพิ่นว่าได้เพิ่นว่า
เดี๋ยว
เพิ่นท่องนำเขา
กบนี่แค่โลบอ่ะ
ฟอก
ฮะ กบ กบ กบคือหยัง ภาษาอังกฤษกบคือหยัง
อบอบ
เคโลภาษาญี่ปุ่นเนาะ
มันนั่นก็ว่าไปประเทศนั้นประเทศนี้
ไปอยู่จำบ่ได้
บู๊
บ้านเขาเจ้าบ่มีเนาะ
นี่อันนี้อะไรนี่นี่ อันนี้อะไร
ดำ
นี่นี่อะไรนี่ นี่นี่อะไรคะ
ตับตับ
โอ้ย
น้า
จำ
แย่ แมวแมว
แมวแคส
จา
อืม
แพส
จิง
ลิง
นง
ลิง
นง
อย่าจับ
นั่งนั่งนั่ง
ลิง อืม
ปลา ดมดม
อืม นั่งค่ะ พู้นเฮ็ดไปทั่วแล้วทีนี้พ่อ
แล้ว เอาแต่เธอน่ะ
สิละคันอิ่มแล้ว
เดี๋ยวก็
คันเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าเพชรก็ให้เพิ่นกินไปหลายแล้วกินข้าว
จู จูจู
ไปหาซื้อเอ็นแก้วมาต้มตุ๋นไว้เจ้จุกินกับแก้วว่าวะ
No.
โนอย่างเดียวแหละ
Yeah.
แซ่บเด้เอ็นแก้วเนี่ย
ซื้อท้าย
รถตัดแมคโครมีบ่ ปานว่าไปปานว่าเขาห่างก็เสียเด้อ
Mm.
แปลว่ากับตาหน่อย บ่ได้ไปห้างจ้าเดียว ไปอยู่เซเว่น กับซีพี
หือ ซี พี ไผ
ซีพีหน่อยไหม ซีพีนำบ้านเฮาไหมขายหมูขายไก่ไหม เขาซีพีเด้อ แต่เราไปโทรมา โทรมาเรื่องไหน ฮะ โทรศัพท์เจ้าไปใส่แม่
ชาร์จแบต
โทรแม่นเสียโทรศัพท์เจ้าวะ
จัก เจ้าคือหูดีแท้
ดังอืดๆอยู่เนาะ ฮะ
ผู้ใดนี่ไปรับดู พู้นชาร์จแบตอยู่พู้นน่ะ
ถือ
ผู้ใด
ผู้สาวอ่ะ
ผู้สาวไส
หมู่เจ้านะ นิกเนมนิกเนม
โอ้ยอีแพท
งู
ว้าวเนี่ยโอ้ยเบียด
ตา หิงหิง
เด็กน้อย เด็กน้อยมันนับถือผู้เฒ่า
เป็นหมู่กันบ่
บ่แล้วมันเป็น เด็กน้อยเนาะ
อืม เนี่ยบ่กินล่ะ
มันมีเขียวยำ
เปรี้ยวแล้ว เอามาเอามา เราเสียวไปให้ลูก
เออไว้มันกินแน่เรียกตัวมัน
หนึ่ง
โอ้ยตก
ห้า
จ๋า
ลงไปใส่ ที่ไปใส่
ยิ้ม
อืมบอกแม่ยิ้ม
เยี่ยม โอ้ยตาย
อยู่สิล่ะพี่น้อง สามคน
ข้าวโพดเอาออก
พ่อแม่ลูก
อยู่ในถุงเทศนิทเลย
ไปให้หมาเด้
ดึงออกเหมือนล่ะ
อืม
พี่เน่ เบิดแล้วก็แล้วดอกว่า
ว้า เดี๋ยวแม่เมียนเอง
เอานี่เอาไปเอาไปเทพูดเลยเดี๋ยวเอิญมันไปกิน
เอาบ่เช้าเขาให้มันบ่
มันมีเขา เออไปเช่าเขากันเลยเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่นเผาผี
เอาสิดึงออกได้หนัง
มื้อใดเฮ็ดของขายกะ ได้กินข้าวบ่ายสาม ข้าวเที่ยงน่ะพี่น้อง บ่ายสามสามแหน่สามครึ่งแหน่ ยามมื้อแลงก็บ่หิวเดะน่ะตาหน่อยก็กินคนเดียว เฮ็ดกับป้อนตานี้นี่แล้วก็แล้ว
มึงที่ล่ะนี่เนี่ยดึงกระดาษเปียก เล่น
เล่นคนเบิดเดะน่ะพี่น้อง ลูกน่ะลูกผู้ใดดื้อคือลูกข้อยบ่ ดื้อ แต่แฮ่งรู้เรื่องเบิดซุอย่าง ดื้ออยู่แฮ่งรู้เบิด เราใช้เอาหยังก็ได้เบิด
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง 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 ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ ซ่อมรถแล้วพุ่นน่ะ